อยากให้ลูกมีคนหักคนหอม แต่มันก็เฮ็ดบ่ได้คือจังใจเฮา มันบ่เข้าใจว่าความหักของพ่อของแม่ ความหวังดีของพ่อนี่มันเป็นจังได หักลูกหักเต้า บ่อยากให้ลูกให้เต้านั่นนะ ไปเป็นคนซัว เฮ้ย ปลุกใจเด้ ปรึกษาไผก็บ่ได้ ก็มีแต่ลูกชายหน่อยนั่นละ พอได้คุยนำแน่ ไก่สักเอ้ย ไก่สัก ไก่สักอยู่บ่ลูก
ครับพ่อ เอิ้นหาลูก มีเรื่องอีหยังสิเว้ากับลูกพ่อ
อ้าว กะสิมีเรื่องมีราวคุยนำอยู่ดอกลูกเอ้ย คือเดี๋ยวนี้น่ะนะ เจ้ากะใหญ่แล้ว
ครับพ่อ
เจ้าไปมาหาสู่ไปล่ำไปเรียน เจ้าคิดจังใดแน่ล่ะลูก เรื่องการเรียน กับการที่บ่ได้เรียน มันแตกต่างกันจังใด
ผมนี่ ก็คิดปวดหัวอยู่ได้พอหาลังเทียก็ได้ พ่อเนี่ยก็อยู่ในศีลกินในธรรม แต่ว่าเอื้อยกับอ้ายนี่แล้ว ผมนี่เป็นคนผู้น้อย ผมเอาหยังบ่ได้ได้พอ
พ่อก็เข้าใจอยู่ดอกพ่อน่ะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พอคนนี้เนี่ยก็ปากบ่ได้ ก็ขอบลูก แต่ว่าเอื้อยเจ้าอยู่บ่ล่ะลูก
มื้อนี้ เราก็สิอยู่อยู่ดอก พอ
เอื้อยแล้วเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วไป เอิ้นมาหาพ่อบังดู
เอ้ยบัวไข่ เอ้ยบัวไข่ มาหาพ่อเรานะพ่อเราเอิ้นครับ
แม่นหยังสัก แม่นอีหยัง แม่นหยังพอ เจ้าเป็นอีหยัง
พ่อก็บ่ได้เป็น
เอิ้นข่อยออกมานี่สิเอิ้นข่อยมาจมให้ฟังซั่นบ่ เจ้าสิมาจมให้ข่อยฟังซั่นติบ่ ฮะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เจ้าเฮ็ดอีหยัง เศร้ากะจมแลงกะจม กินข้าวกะจม กำลังกินข้าวแซ่บๆอยู่นี่กะจม จักว่าจมอีหยังกะดอกกะเดียแต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่เฮ็ดอีหยังเอาโลด
โอ้ย
จมแล้วมันได้อีหยังขึ้นมา
เอื้อย เจ้าก็ฟังในไปหยังพอเล่านี่อธิบายให้เจ้าเข้าใจเดี๋ยวนี้ความหมายนี่แหม
อธิบายอีหยังกูใหญ่บ่แห้งแล้ว
บัวไข่เอ้ย ที่พ่อจมพ่อเว้าทุกมือนี่ ก็เพราะพ่อหักลูก บ่อยากให้ลูกนะ เป็นไปเฮ็ดให้คนไปทั่ว เฮ็ดให้คนเข้าใจผิด บัวไข่ จากพ่อสิว่าจังใดดอก
พอ ขั้นเจ้าสิมักจม เศร้าจมแรงจังสิขอยสิแนะนำเจ้าเด้อ หนีไปบวชอยู่วัดซะไป ไปเทศอยู่วัดพุ่นน่ะ
ก็เว้าคักเว้าแน่เนาะเอื้อยเว้าให้พ่อนี่ก็ได้
สิมาจมให้หยังอยู่เฮียนอยู่ซ่านนี่ไปบวชเป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่พุ่นไป เบื่อนายให้เว้ย
พ่อก็อยากไปดอกลูกเอ้ย
จะเป็นอีหยัง
แต่ตอนนี้น่ะ พ่อไปใส่ว่าท่านใดดอก พ่อเป็นห่วงพวกเจ้า เป็นห่วงลูกทุกคน <sighs> บัวไข ให้พ่อถามอันหนึ่งได้บ่
ถามอีหยัง
แค่ผู้ชายคนเดียวน่ะนะ เฮ็ดให้เจ้าตามืดตามัว เฮ็ดให้เจ้า ลืมคำว่าพ่อ ลืมคำว่าแม่ ได้ปานนี้ติลูกเอ้ย พ่อก็บ่อยากเว้าดอก มันหนักอกหนักใจพ่อ
หวยเว้ยสิบอกอีหยังลืมไล่ ตายด้วยความเก่า
จังซั่นแล้วยามพ่อเว้าก็เอาแต่ใจเจ้าของเอื้อยก็ได้จักสิว่าจั่งใดพ่อ
บัวไข ถ้าเป็นจังซี่นะลูก พ่อก็คือสิอยู่นำพวกเจ้าบ่ได้ดอก พ่อก็สิไปตามทางของพ่อ ในเมื่อว่าพ่อ คุยกับลูกกับเต้าบ่ได้ ขีนหูขีนตาลูกเต้าเฮ็ดหยังผิด ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตาลูกเต้าไปเบิด อยู่ไปพ่อก็บ่มีความสุขดอกลูกเอ้ย บัวไข พ่อนี่ บ่ขออยู่น้ำพวกเจ้าดอก พ่อสิขอไปตายเอาดาบหน้าบ่ดอกลูกเอ้ย
พ่อ พ่อ พ่อพ่อจะไปใส่พ่อ พ่อ
บัวไขเอ้ย ในเมื่อพ่ออยู่ไปแล้ว มันบ่มีความสุขทั้งสองฝ่าย เฮาก็สิไปอยู่น้ำกันเฮ็ดหยัง พ่อก็สิไปตามทางของพ่อ เจ้าก็อยู่ส่วนทางของเจ้า
พ่อ บัวไข่ขอโทษ เรื่องที่เกิดขึ้น บัวไข่ยอมรับว่า บัวไข่มีส่วนรู้เห็น
พ่อรู้ทุกอย่างแหละลูกเอ้ย แต่พ่อคนนี้นะ บ่เคยปิปาก กะขอบว่าเจ้าทั้งสองคนน่ะ เป็นลูกของพ่อ เป็นดวงตาดวงใจเป็นดวงแก้วของพ่อ
พ่อ ต่อไปนี้ บัวไข่ให้สัญญา ว่าบัวไข่สิเป็นคนใหม่
บัวไข่สัญญากับพ่อเด้ พ่อนี่ให้อภัย ลูกทุกคนนั่นแหละลูก บ่มีพ่อ บ่มีแม่ผู้ใดดอก สิบ่ให้อภัยลูกเจ้าของ แต่บัวไข่ พ่อขอร้องอันหนึ่งบัวไข่ได้บ่
พ่อสิขออย่างบัวไข่พ่อก็ขอมาโลด บัวไข่สิทำตามคำขอของพ่อทุกอย่าง
เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะ พ่อฮู้เบิดพ่อรู้เห็นเป็นเบิด เรื่องที่ วินัยเนี่ยนะ ไปปล้นเงินท่านเศรษฐี พ่อก็รู้อยู่เต็มอก แต่ว่าพ่อเนี่ย เว้าเอียงออกบ่ได้ ก็ขอบว่าลูกเจ้าของ พ่อนี่มันหนักอกหนักใจ พ่ออยากสอนลูกสอนเต้าให้เป็นคนหูคนดี บ่มีผู้ใดดอก จะให้ลูกเจ้าของเป็นคนสัวเนี่ยนะ ให้บัวไข่เนี่ยนะ อะไรลูกเอ้ย พ่อให้อภัยเจ้าละละ
ถูกคำจากพ่อมา ตาน ลมบานแต่คำดี ถึงสิมีคำแข็ง ได้แหงคำเบา
ก็ขอบว่าพอหักพอแพงนั่นแหละลูกเอ้ย พอจังได้ให้ได้ด่าเจ้า
ข้อปลาเล่าปกป้อง ยานลูกสวมหัวมอง จึงคอยได้ ห้ามยา ลูกบ่เห็นคุณค่า สันคำหามาได้ บัดสุดท้ายได้คิดทัน
คิดเอาลูกเอ้ย เจ้าของน่ะใหญ่แล้ว พ่อนี่ฝากผีฝากไข่ไว้น้ำเจ้า เพราะว่าเจ้าเป็นเอื้อยหมู่ เป็นตัวแทนของพ่อสิดูแลน้องดูแลนุง ถ้าเกิดพ่อบ่อยู่น้ำพวกเจ้าแล้ว ก็ให้เจ้านี่เป็นเอื้อยหมู่ ให้เจ้าดูแลน้องนุง
พ่อ พ่อแม่เฮาเท่านั้นท่านหักคอบริสุทธิ์ ประดูดคือแสงทาง ส่องทางให้เห็นแจ้ง ดำหรือแดงเฮาเห็นหู อยู่ในใจไผคนก็ ก้มลงกราบผู้เป็นพ่อ
เอาละลูก พอ
ที่ให้ความสว่างแจ้ง ขอเจ้า จงอภัย พ่อเอ๋ย
บัวไข่เอ้ย
พ่อ คำพ่อหายให้มองเห็นความผิดถูก แนวใดลูกลวงเบาขอเจ้าจงอภัย บัวไข่กราบขอโทษพ่อนะพ่อ
เอาละบัวไข่ พ่อให้อภัยบัวไข่แล้วล่ะลูกอ่ะลูกขึ้นนั่งน้ำพอซะก่อน บ่มีผู้ใดดอก ที่สิบ่หักลูกหักเต้าเจ้าของ แต่ว่าบัวไข่ พ่อขอเรื่องหนึ่งได้บ่
บัวไข่รับปากครับพ่อ พ่อสิขอหยังก็บอกมาโลดพ่อ
พ่อขอว่า ให้บัวไข่นั่น ไปเว้าความจริงกับพ่อเศรษฐี ว่าน้องชายของเจ้านะวินัยนั่น เป็นคนปล้นเงิน ของท่านเศรษฐี ถ้ามีเถื่อนี่ มันก็ต้องมีเถื่อต่อไป ไปบอกท่านเศรษฐีซะเนาะ ไปเว่าความจริงไอ้พอซะลูก
พ่อ บัวไข่สิไปบอกความจริงกับพ่อเศรษฐีมันเอง
เศร้าให้สรุป พอให้อภัยแล้ว
คิดน้ำหลายลูกเต้าผู้เป็นพ่อค่อยสอน คิดน้ำหลายลูกเต้าผู้เป็นพ่อค่อยจ่าบอกสอนมาแต่แนวดีสั่งสอนแรงเศร้า ลูกเอาแต่ข้ามดื้อถือเอาแต่ข้ามลืน ผู้อื่นดีลอยเท่าบ่คือเจ้าผู้พอสั่ง บัวไข่ฟังคำจ่าบ่ลืนคำพอสอนไว้ ลูกสิเป็นพยานให้เทิงศาลไปบอกเราสาแล้วเมื่ออื่นเศร้า ศาลได้นัดหมาย บัวไข่ก็เลยย่อมไปเป็นพยานเอาผิดพี่ซ้ายแล้วไข่ใช่วัดพ้นโทษฉากนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาพบที่ศาล มาพบกับชัยวัฒน์ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นจำเลย ปล้นพอเศรษฐีข้ามหมื่นซะแล้ว
วันนัดหมายมาถึงมือ เสียงตามข่าวคนลือ ทางไกลใกล้กะมา ลำ คงบ่ถึงหอดคำ นำจำเลยออกว่าเบาเอาขึ้นสู่ศาล อย่างคิดมาแต่บ้านจนถึงที่ สิตัดสิน เขาบ่กินแต่ยามง่ายฝ่ายพยานก็เตรียมพร้อม นี่นะ โจทย์พยานกะมาพร้อมขึ้นศาลทั้งสองฝ่าย ญาติฝ่ายอายกะมาพร้อมนั่งรอ มื้อนี้เป็นมื้อตัดสินคดีความของพี่ชัยวัฒน์
เมื่อนี้ได้เวลาเปิดศาลแล้ว ทุกคนเคารพศาล เบิกตัวจำเลย
เจอข้อหาว่าผู้ละอาย เข้าค่ายเป็นคนผิดติดคดีอาญาคนใส่ความหาเบา พยานเข้าเห็นหูมีของกลางมาอ้างใส่ ผมใช้วัดมาเสียใจ ในเขตการบ่ขาดพอสั่งมาได้พบพาน เชิญแขกมาสู่บ้าน งานบวชแม่เราจัดหาหวังกุศลนำพาสู่สวรรค์ภายพูน แต่ว่าบุญบ่สมสั่งทั้งผ้าเหลืองบ่สมใส ผมมาคิดเสียใจ ในงานบวชเกิดห่าง หรือบุญสร้างลูกบ่มี เดนอนี่
โจทย์คือนายขมื่น ฟ้องนายชัยวัฒน์ในข้อหาใด
ข้อหา บุกปล้นยามวิกาลแล้วขี้เงินตีหัวผมครับ
เหตุเกิดอยู่ที่ไหน
บ้านผมครับ
มีพยานหลักฐานบ่
มีครับ
มีอย่างเป็นหลักฐาน
พี่กุลจัดไปลูก
ดิฉันนางสาวพิกุลผู้เป็นพยาน มีหลักฐานก็คือผ้าเช็ดหน้ากับดอกพิกุล พยานคือตัวนี้ค่ะ
จังใดเคยว่าผ้าเช็ดหน้ากับดอกพิกุลเป็นพยานได้
ซึ่งผ้าเช็ดหน้ากับดอกพิกุลนี่ พิกุลให้มอบให้กับพี่ชัยวัฒน์ ตอนที่ชอบพ่อกันค่ะ
นายชัยวัฒน์ยอมรับบ่ว่า พี่กุลเป็นผู้มอบผ้าเช็ดหน้ากับดอกพิกุลนี่ให้
ชัยวัฒน์ยอมรับครับ
แล้วชัยวัฒน์ที่ยอมรับบ่ว่า ได้ไปปล้นตีหัวนายขมื่นแท้จริง
อันนี้บ่แม่นความจริงครับ
มึงยังสิมึงยอมรับอยู่บ่ฮะ
โจทย์ อยู่เฉยๆพยานหลักฐานเจ้ามีผู้ใดแน่ที่หูเห็นน้ำว่าเจ้าว่าได้เฮ็ดอ่ะ ตอบ
บ่มีครับ
บ่มีพยานหลักฐาน ก็แสดงว่าเจ้าเนี่ย ไปปล้นตีหัวเอาเงินเขาจริงๆสันตัว คัดจังสั้น ก็แม่นว่านายชัยวัฒน์เป็นคนที่ไปปล้น นายขมื่นเอาเงินที่แท้จริง
แม่นแล้วครับ
คัดสั้นศาลที่ขอตัดสิน ว่านายชัยวัฒน์ เป็นคนผิด
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะ ดิฉันมาเป็นพยานให้นายชัยวัฒน์ค่ะ
เธอถือไหน
ซื้อบัวไข่ค่ะ นายชัยวัฒน์ บ่ได้เป็นคนไปปล้นท่านพ่อเศรษฐีค่ะ
จังไหนเธอค่อยรู้ว่านายชัยวัฒน์บ่ได้ไปปล้น
ดิฉันมีส่วนรู้เห็นด้วยค่ะ คนที่ไปปล้น คือนายวินัยน้องชายของฉันเองค่ะ
ไอ้บัวไข่ พอ
วินัย
วินัยเอ้ย เขาเป็นลูกผู้ชาย ในเมื่อเขาทำผิดแล้ว เขาก็ต้องยอมรับผิดลูก โทษนัก มันจะได้เป็นเบา ยอมรับซะลูก
พอ ในเมื่อความจริงมันเปิดเผยอย่างสิ วินัยขอยอมรับ แต่เพียงผู้เดียว
วินัย สิยอมรับบ่ว่า เจ้าเป็นคนไปปล้นแล้วหาเลี้ยงใส่ชัยวัฒน์แม่นบ่
ผมวินัย ขอยอมรับต่อหน้าศาลครับ ว่าผม เป็นคนใส่ลาย เป็นคนใส่ลาย เพียงผู้เดียวครับ
วินัย ตัวถ้าเป็นได้วินัยฮะ เป็นหมู่กันเฮ็ดงานนำกันกินข้าวหม้อเดียวกันไหม
ถ้าเช่นนั้น นายชัยวัฒน์ก็ต้องบ่ผิด นายชัยวัฒน์เป็นคนบริสุทธิ์แล้วก็พ้นโทษ คนที่ทำผิดคือนายวินัยศาลขอตัดสิน นายวินัยจำคุก10 ปี
พอ
ปิดศาล
พอ
เจ้าทำดีทีละสุดแล้วล่ะลูกเอ้ย
ปากบ่ไป ไล่บ่พ้น กับมันเลียนถึงตนที่ทำใบกับหมู มาอดสู่แท้นี่พยานสี่ไฟเฮา แนวใดผมทำไว้ขออภัย อย่าได้ ว่า เกิดความคิดอิจฉา ความห่วงขับแขนกำเลยเกี่ยว เข้าไฟเฮาเด่นนอ เด่นนอ นี่ เพื่อน ใช่วัด สิ่งที่เฮาเห็นกับโตลงไป ย้อนว่าเฮาอิจฉาเพื่อนจังใดกัน เฮาแค่หน้ามือตามัว เฮาขอโทษด้วยเพื่อน ใช่วัด ยกโทษให้เฮาได้บ่เพื่อน
วินัย เฮานี่ ยกโทษให้โตเสมอ เฮาออกมา โตออกมา เฮาก็เป็นหมู่กันคือเก่านั่นละเพื่อน
ชัยวัฒน์ เฮาขอโทษเพื่อน ผัว พอ
ไปลูกไป
ไอ้บัวไข่
มาพี่กุลมา ยาย มาใจว่าลูกเอ้ย ยับมาพี่บาดนี้ ยาย
ค่ะ
ผมขอโทษหลายๆเด้อ
ค่ะบ่เป็นหยังดอก
ที่เข้าใจชัยวัฒน์ผิด
จ้า
ชัยวัฒน์เป็นคนดี ต่อไปนี้ ก็ขอให้สร้างแต่ความดีแล้วลูกเด้อ พี่กุล มาเขามาขอโทษอายเขาซะ
พี่กุลก็ขอโทษพี่ชัยวัฒน์ ที่บ่เชื่อมั่นในความฮักของพี่ชัยวัฒน์ พี่กุลขอโทษหลายๆจ้ะพี่
ฟ้ามืดครึมยั่งสว่างบ่อนฝนซ่าแก้ปัญหาที่มันค่าจนว่าทางคดีพ้น สาวบ่ไขเป็นคนเบาทางปัญหาให้กระจ่าง ทางวินัยเป็นผู้สร้างก็เลยได้รับเอาบัดนี้ฟังทางเล่าพอเศรษฐีสิมาตานมม้วนกับนิทานนาคกำพร้าหนึ่งรุ่งที่ว่ามอบให้ต่อครับ